ชาบายดีมื้อน,นี้กำลพบกับอดีอีกเช่นเคยเชิงว่ามื้อน,นี้ต้อมาขอพาขอพลการเพราะว่าผลมันตกบุกตามฤาูกาเดี๋ยวตกเดี๋ยวเช่าเชิงว่าในการถ่ายก็คือกกอินทีทำใ,ให้มันแหงนึงดูดยันตกก็พอชิตาเอาไปบิ่งวิธีการขอพาขอพลการแล้วนี้ ืออุปกรณ์ในการขอพาขอพดโอเคส่วนนี้คือเงืเลาเ <c oughs> อาไปตามหาหนุทดลองกลัน่าโอเคเงวาเอเาคมาชมบ ตายไปมันกินแล้วเอาอุปกรณ์เลยอยู่ๆยูกินตาใจแล้วมันอุปกรณ์ใช้เลยอยู่ๆกิน สีกาเทสสีจิงกานนากาเทสสีหางดังสนามมีสนามมีควนสีพังปลอดสีพังควนออกดังตั้งว่าก็ได้ทำการทดลองเป็นเสร็จเรียบร้อยปฏิกิริยามันจะออกมา Pie, จังไดเราก็ยังรู้การตอบโต้แล้วตั้งว่ามันทดลองในคนเกินขา พลจะตกแห้งอย่างหนักหน่วงเพราะว่าที่ทำการทดลองมันได้ผลเกินคาด oh, <no. S 1> ถ้าหากว่าบอเห็นคอยในคลิปนะ <Okay. S 1> สแสดงว่าคอยมีอ่านเป็นป้า